พ่อก็ไปใส่สัว โอ้ ว้าเฮ็ดอีหยังอยู่นี่
ข่อยมาดักหนู
โอ้ยคนตกอกตกใจเบิด โอ้เฒ่าหน้าไปแล้วเมื่อบ้านเนาะเฒ่าเนาะ
เออดีคือกันล่ะข่อยสิไปรื้อฟื้นความเก่าความหลังแต่น้อยๆพุ่นล่ะ
เจ้าสิไปรื้อฟื้นความเก่าความหลังอีหยังกับเพิ่น
โอ้ก็แต่น้อยๆน่ะเพิ่นย่ำข้าวป้อนข่อยเนาะบัดนี้ข่อยสิไปย่ำข้าวป้อนเพิ่นเด้บัดเนี่ย
Wow.
เฒ่านวดนวดนวดให้ได้ปวดปวดหัว
โอ้ย
ปวดเออ
ปวดหัว จะแม่นเนาะจะแม่นยากนำแต่ปวดหัวเนาะ เฒ่าไปถามเจ้าแหน่ ตั้งแต่ข่อยบ่กับเจ้าบ่ได้แต่งงานกันแต่กี้นะผู้ใดนวดให้เจ้า
แต่กี้แบบ บ่เคยปวดหัวเด้ เพิ่งมาปวดตอน
บอก โอ้ เพิ่งมาปวดตอนใดข่อย